สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เรามาเล่นน้องหยินฮวน skin แจกฟรีกันนะคะ รับได้นะคะ ถ้าเกิดว่า login ในวันที่ 20 ก็รับได้เลย skin นี้แบบฟรีๆ ความพิวของเสื้อ กระโปรงเอยอะไรเอยมาเป็นสาวจีนสาวรำวงอะเนาะก็แบบ นี่ ส่วนตัวชอบ skin นี้ตรงผ้ามีความแบบผิวสูงมาก แล้วก็ skin นี้เป็น skin เดียวกับ skin ลอเรียลรำวงที่เข้า RoV นะคะ นี่ แล้วก็เซฟีราเกมนี้สามารถเลือก skill ได้2โหมดนะคะ เปลี่ยนโหมดไปเปลี่ยนโหมดมาได้ระหว่างโหมด damage ก็คือสีฟ้ากับโหมด heal แบบเก๋ๆ
一旦褪色，便属于我。
ไม่ตายอ่ะ ไม่ โอ้ my god ฉันตาย ไม่น่าเลย ไม่น่าห้าวเลย เอามัน เอามันค่ะ เออ เก่งมาก แล้วก็นี่เห็นหรือเปล่าว่าตอนกด skill 1โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่รอดค่ะ รอดค่ะ สวย โอ้โห ไฟเผา เออ เออ รอดอยู่ รอดอยู่ เปลี่ยนโหมดแบบ ตายซะละไม่ ไม่ มีกูรอดค่ะ มีฮิว อุ๊ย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 เลนล่างโดนอีกแล้ว เขาแก๊งกันบ่อยเนาะ
Shut down. Double kill. Enemy has been slain.
ไม่น่าหิว หิวรอบที่3 พอดียังไม่ได้กินข้าวก็เลยแบบหิวนิดหน่อย หิวมากเลย ผู้ชายสักคนยังไม่ตกถึงท้องเลย
Spree.
แล้วทำไมเอาฉันนะ ไม่เป็นไรฉันหิวได้เรื่อยๆ
Triple kill.
อย่ามา อย่ามา อย่ามามั่น เราฮิวให้ทุกคนค่ะ เมื่อกี้ซับห่างๆอย่างห่วงนะคะ นี่ ก็แฟดตามไปเลยสิ มาค่ะ ในฐานะเมจสาวด้วยกันเอง มึงจะหนีไปไหนฮะกะลี นี่ จะหนีไปไหน จะหนีไปไหน นี่นี่นี่ ว้าย เปลี่ยนโหมดละ ตีเบาเกิน โวโว ว้าย ว้าย ตายแล้ว เอามันใครฉลาม พี่หลามสู้ พี่หลามมีสู้เลยอ่ะ เอาเหรอ อ่ะ เปลี่ยนโหมดแป๊บ เฮ้ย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  มีคนมายุ่ง อ้อมแล้วไอสัตว์ กูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้วกูไม่อยู่แล้ว เอาไม่เอาสิ ก็ได้แหละ มีเซฟิร่าก็เหมือนมีซับตัวที่สองเจ้าค่ะ เฮ้ยเฮ้ยมีคนไหล สตัน แปะ ฮิวลิง เออเอา carry เอา carry นี่ฮิวให้ฮิวให้ไม่ต้องกวน ใครมันไปถึงในป้อมนั่นน่ะ เราดูชะตากรรมแล้วนะ โอ้ยจบเกมแบบปังๆได้เลยนะเนี่ย โวโว แย่ชนะแล้ว หนึ่งเกมมันยังไม่พออ่ะไปต่อรอบสองดีกว่าเริ่มเลย อุ๊ยแป๊บนึงมาทำไมเลนกลางอ่ะคุณพี่ สวัสดีค่ะ กินขนมจีบไหม นี่ นี่พิน อุ๊ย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 อีหนังนี่
สุรัตน์วิภาวดีถูกยิง
บุบบุบ ว้ายลิง แต่ ทำอะไรอีหนู รู้สึกเหมือนแบบวอลแวร์เวอร์อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย สวย ได้ด้วย กูว่าและอีดอกว่าทำไมมันกดอันติเลยที่ไทยก็มีคนมาหานี่เอง มึงเป็นเหี้ยอะไร อีดอกดิ ผัวมึงช่วยดีเหลือเกินเนาะ เธอมาช่วยฉันหน่อยดิซับฉันเจ็บปวดรวดร้าวกระดองใจ ฉันโดนผู้ชายกับผู้หญิงคนนั้นรุมทำร้ายร่างกาย เจ็บมากเลย ปุ้ม กูแค้นมึงมานานแล้ว กูไม่ตายกูไม่ตายโอ้ฉันตาย ไม่น่าเลย ลิงมาลิงมาลิงจอบอะโอ้ เอาจริงๆมะลิงเกมเนี้ยเหี้ย RV ที่เห็นว่าเลี่ยแล้วใช่ไหมลิงเกมเนี้ยเลี่ยกว่าในภาพลิงที่มีอมตะแล้วก็มีการซีซีอะ คิดว่าไง เลี่ยมะ เลี่ยวุยเวอร์ อย่าว่าแต่มึงบางเลยค่ะมึงบางจริงแต่มึงมีกันซีซีอะเนาะ ใครจะไปสู้เนี่ย ยังไม่ทันอ่ะโอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ยสโลว์หนืดใช่ไหม โอ้ยตายที่ไม่ตายอ่ะถึกไปไหนวะ รำคาญอ่ะ สวย เอาให้ตายเออสวยโอ้ยโดนจะดาวสักทีลิงหน่วย กูเอามึง นี่แน่ แค้นมานานแล้ว ลิงมาลิงมา กันเวทกันใครวะ ช่วยอยู่ช่วยอยู่ โอ้ มาสิสัตว์ กูดีดพินมึงรัวๆได้นะ นี่ โอ้ย triple kill แบบเก๋ๆ โอ้แรงนะเนี่ย อุ้ยกดฮิวไม่ทันนี่นั่นมันลงหัวพอดีอ่ะ แปด โอ้ยมันโอ้แฟดกูแฟดโอ้ไม่เอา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  ลิงทุบ7,000นะแล้วแฟดหนียังแฟดมาโอ้โหแฟดพุ่งมาโดนพอดีโอ้ my god โอ้กระต่ายกูก็ไม่ต่างกันเลยแพ้ละ ไม่นะ เราควรพอตั้งแต่ตาแรกแล้ว ชีวิตลันทดจบแต่เพียงเท่านี้ดีกว่า